ไหนใครบอกว่าทางฝุ่นนิดหน่อย ฝุ่นนิดหน่อยเฮียอะไรมีแต่ฝุ่นนิดหน่อยนะไปพี่หนุ่มยาวไป โอ้ ลูกเปี้ยลูกเปี้ย เอาแต่เดินแรกเลยเว้ย สวัสดีครับพี่หนุ่ม
ครับสวัสดีครับ
คุณป้าสวัสดีครับป้ามาช่วยคัดรองเท้า นี่พี่หนุ่มนี่คนที่จะพาเราไปลำบากที่
โอ้เดี๋ยวปิดปิดแม็กก่อน
แม่สอดอ่าปิดแมสปิดแมสพี่อืม จะพาเราไปลำบากที่แม่สอด
พาไปลำบากที่ไหน
พาไปทำบุญ
พาไปทำบุญแล้วบุญตรงไหน
เท้าตัวเราลำบากครับแต่เราอยากไป เดี๋ยวคัด
แต่ป้าเราไปสนุกจะตายเราเคยไป
รองเท้าก่อนนะครับ รองเท้าเยอะมากขอบคุณ เจ๊สุธิรักษ์ด้วย เจ๊ ที่บริจาครองเท้ามาน่าจะ เป็นพันๆคู่นะครับรองเท้าผมบอกเลย
เสื้อผ้าอย่างง่าย
ครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราคัดต่อก่อนนะครับ อันนี้แค่รองเท้านะครับเมื่อกี้อันนี้คือเสื้อผ้านะครับที่เราจะไป ถามคำเดียวว่าจะเอาขึ้นรถหมดไหม ต้องลองฮะเดี๋ยวลองคัดรองเท้าก่อนนะครับ
เดี๋ยว
สวัสดีน้องนัทน้องนัทอะไรไปบริจาค
ไปเติมมาพันเก่าจะมาเติมอีกสามร้อยอ่ะ
เอาของ ของมาบริจาคครับ
มีอะไรอีกนี่ เสื้อผ้าใช่ไหม
มีเสื้อผ้าด้วยครับ โอ้ย
นี่
ของเยอะแยะมากเลย
สี ใส่
มาเอาไปนี่เลยลูกไส้
มีแปรงฟันด้วยครับ
ฟังของเขาไหม มันถึงแม่ผิดเลย กินเราไปเนี่ยลูกไส้ เงินเหรอไป กูเป็นของบริจาคดิ
<laughs> เต็มแล้วหนึ่งคัน เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ขึ้นครับ โอ้พายุก็จะมา ตอนนี้เราอยู่ สวนป่าแม่ละเมา แม่สอดจังหวัดตาก ตอนนี้เราอยู่ตลาดแม่ละมานะครับ ก็ มาซื้อของ
พักยาง ไป
พักก็ไม่ค่อยมีพี่มีแต่ตรงนู้นครับพี่ ร้านใหญ่ๆก็มีร้าน
ไว้ตะโกบ่มี
ได้อะไรบ้าง สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ตลาดแม่ละมาด
สันโตปะปะโลโกเวนะสันโตมาเตภวะปันตารายโยสุขิติกายุโกภวะ สนาทิลิสานิ โลห้าสิบบาท นี่สี่สิบห้า ลูกอย่างเงี้ยหมดยังเนี่ย เอองั้นก็ได้นะ มีลูกเล็ก ถุงเท่าไหร่อย่างนั้นน่ะ อันนี้ถุงละ มีแต่ลูกใหญ่นะ ลูกเล็กอย่างนี้
พี่หนุ่มพี่หนุ่มนี่มันคืออะไรพี่หนุ่ม
ทะเลสะ
ฮะ
ทะเลสะ ลูก
ไปผัดไปผัด
ลูกเหนียงลูกอะไรไม่ใช่
เออลูกเนียงลูกเนียง
ลูกเลี้ยงเออลูกเหนียง
ลูกเนียงลูกเนียง
เหมือนกันเหรอพี่
เหมือนกันเหมือนกัน
เอามา
อันนี้เขาไปดองอันนี้อันนี้มันงอกแล้วมันจะมีกลิ่นหอม
ดอง แล้วไปผัดมันจะออกยังไงวะพี่เหมือน
ผัดใส่หมูป่าอร่อย
หมู หมูป่า
อืมเนี่ยกินอันนี้ปอกเปลือกแล้วก็กัดกินได้เลย
อืม
กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นเฉพาะ
อืม
เอาถุงไง
สวัสดีครับตอนนี้เราถึงที่พักเสื้อผ้าแล้ว ผมจะเอากลับบ้านยังไงอะ อยากได้กลับบ้านนะอยากได้กลับบ้าน <laughs> อยากได้กลับบ้าน
เลี้ยงดีๆแล้วเลี้ยงหมุนแล้วเนาะ เลี้ยงเลี้ยง
อันนี้เอาขึ้นที่หลัง
ตัวหนึ่งถ้ามันเลื่อนปุ๊บเหยียบตรงมาปั๊บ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 ค่อย
แต่ว่าฝนตกงี้ลงไม่ได้
น่าจะ ไม่ไม่ขาอ่อนก็แขนอ่อนละ
ไม่ถ้าถ้าเมื่อเช้าก่อนที่ผมลงไปช่วยได้อยู่
เออ
ว่าตอนนั้น
ไม่ใช่เมื่อเช้าเนี่ยอาจารย์นี่แหละโอ้ยผมรอตั้งนานโอ้ยโอ้ยสาธุ มันก็ไม่ค่อยมันก็ไม่ตกนอนหลายวันแล้วเนาะ
เออเรื่องพวกนี้ผมเอาขึ้นนี่เดี๋ยวออกนะ
วันนี้ เออเออ
ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวออกนะมาตกตรงลุ่มเนี่ย
ตรงนี้เหรอ
เออ
บรรลัยแล้วครับ ฝนมาแล้วฝนใหญ่เลยฝนใหญ่เลย อย่างแรงอ่ะ เรียบร้อย เอาละครับ
ไม่หอดกันแน่นอนสบาย
ทำไมได้ยัง
ทำไมได้แล้วคุณ
ดึงหน่อยได้ได้ได้ไหม
เดินหน้าเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นิดเดียว
มาลูกเป้ลูกเป้ ไปเลยไปเลย
ไปไป
มาเลยพี่ต้น ไปพี่หนุ่มยาไป โอ้ ลูกเป้ลูกเป้ เอาตั้งแต่เดินแรกเลยเว้ย ตายแล้วอายเขาอายเขา ดูวิวครับดูวิวดูวิว สุดยอดไหมล่ะ สุดยอดไหมล่ะพี่
กลางหุบเขาจริงๆไง
โอ้ยสุดยอดจริงอ่ะผมบอกเลย แม่ สวยมากๆครับสวยมากๆบอกเลย
ต้องมาเจอเองว่ะ คุยเก่งๆนะมาไอ้เหี้ย
เป็นไงพี่หนุ่ม
โอ้โหสุดยอดเลย ได้ไปสองแต้มแล้ว
สองแต้มคือ
หัวขวิด
พี่เซเว่นเป็นไง
อุ้ย ได้เลย
เหมือนขับเหมือนขับเป็นหน้าปากซอย
ของผมยังเหลือเยอะ จริงๆฝีมือยังเหลือเยอะ
นี่ พี่ต้นเป็นไงพี่
ยอดแทบตาย ครึ่งทางครับยังไม่ถึงไหนเลย
ไม่ไงขาขึ้นครับขาขึ้น
ผมนะ
ขาขึ้น
แม่งมันดับเพี้ยอะไรหนารถเนี่ย
โอ้ยโอ้ยบักลาเดี๋ยวเดี๋ยวรถทำรถทำลูกไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลาลูกก็ลาลวดลูกก็ลา ได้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 คันเล็กผ่านครับ ไปแล้วครับ
โอ้อาจารย์ต้องมาดูลายอ่ะแสดงว่าโค้งยาว
เออไปเลย
ถ่ายถ่ายวิดีโอมัน
ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาให้ลงล่องไปไปเลย เลยเดินหน้า
โอ้ตายตาย
หน่อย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  ไม่ไม่เข้าร่องเขา เข้าร่องครับ เออเดินล้อล้อหน่อยล้อหน่อย ล้อหน่อยเออ เออเออลงละเออ เออเออลงแล้วต่อครับไปเลย
ถอยถอยถอย
ไหนใครบอกว่าทางฝุ่นนิดหน่อย ฝุ่นนิดหน่อยเฮียอะไรมีแต่ฝุ่นนิดหน่อยแล้วนั้นโคลนหมดเลย ไหนบอกเป็นทางฝุ่นนิดหน่อย นอกนั้นโคลนหมดเลย
ครับ สำหรับของบริจาคอ่าเด็กๆนะครับ อันนี้คุณครูทวินนะครับ บ้านทีนุคี อ่าเสื้อแขนยาวสีแดงครูดำรง อ๋อเรากำลังขนของลงจากรถกันนะครับ ทุลักทุเลมากเลยครับ <laughs> นี่น้องๆนะครับ น้องๆโรงเรียนบ้านทีนุคี น้องน่ารักมากเลย ช่วยกันแข่งขันน่าดูเลย โอ้ โน่นมาอีกแล้ว เลยเย็นนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวกันนะครับ
ผมแกนี่
หั่นหมูไปพี่หั่นหมูไปอย่าบ่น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 
อยู่บ้านก็ทำ
อยู่บ้านอะไรนะ
อยู่บ้านก็ทำกับข้าว ขึ้นมาดอยก็ทำกับข้าว
โทษนะพี่ผมให้มามาท่องเที่ยวไม่ได้ให้มาบ่นเมีย เข้าใจไหมพี่ ผมให้มาทำกับข้าวผมไม่ได้ให้มาพี่บ่นเมีย
ทำกับข้าวชัด
ไม่แน่จริงกูไม่ล้มโชว์หรอก
จับไม่อยู่แล้วไง
พักก่อนนะครู
ฮะ แรง
ท้องแท้บ่
ปาทิโทปาทิโท
ไม่เป็นไรนะครับปล่อยมันเดือดอย่างนี้แหละ
ไม่ไม่แต่เดี๋ยวผมต้อง
ตักน้ำไม่ได้
อ๋อ
ใส่ ให้พี่เล่นด้วยอ่ะ
พี่ไม่เล่น
นะครับเนาะมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเรานะครับเนาะพรุ่งนี้เช้าให้มาโรงเรียนนะครับเนาะเดี๋ยวมารับอ่าจะมีทั้งอ่ารองเท้าเสื้อผ้าให้นักเรียนอีกนะครับเนาะ เย็นนี้เรากินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับเนาะ พี่ๆจากในเมืองนะมา ก๋วยเตี๋ยวให้เรานะครับเนาะ
น้องพริกป่นพริกป่นอยู่ที่ไหนไหม
ทานให้หมดทานให้อิ่มนะครับเนาะ
เอาช่วยด้วยช่วยช่วยกันช้อน
กับพวกคุณมากับ
มาเอาต่อยนะ มาอีกได้
รับสิกาถือได้ไหม
กระบวยหน่อยค่อยตักสองเกลือดีกว่า
เอาพริกไหม เอานะพริกไม่เอานะ
ห่อนได้หน่อยห่อนได้หน่อย
มา
ลืมครับลืม
เดินมาเดินไม่ปลอดภัยนะ
แหมลูกศิษย์
ชิ้นลงกระซุกแล้ว
เอานี่เทนี่เลย
เดี๋ยวถ้ากินข้าวอะไรเสร็จแล้วให้เข้าแถวมาแล้วก็แจกอย่างนี้
จ้ะ จ้ะ
จับแจกอย่างนี้นะ
ใช่ครับ
ถ้าให้เลือกเองนี่โอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยวโลกแตกครับ
กระเป๋าเอากระเป๋าไว้ตรงกลาง รองเท้า มาให้นี่เหรอนี่เลยเดี๋ยวเลย อ่าผู้ปกครองครับมาเลย เอารับขนมเสร็จแล้วต่อแถวข้างหลังเลยเดี๋ยวมีนะครับ
มาม่ามีปลากระป๋องมีเราแจกหมด
แถวต่อไปเลยพี่ปอ อ่าแล้วขึ้นแถว
อ่าตอนนี้น้องๆก็ แอบดูของกันอยู่ว่ามีอะไรบ้างอยากได้อะไร จ้องกันเลยจ้องกันเลย จ้อง โอ้บรรยากาศน้องๆพี่ๆมาเลือกเสื้อผ้ากัน จะได้ไซส์ไหนเลือกเอาแบกได้แบกเอาไป ดูครับดู
เอารองเท้ายังมีนะครับเรารองเท้าเนี่ย
เอาเข้าแถวเลยลูกเข้าแถวเลย เดี๋ยวมาม่าอะไรเราแจกหมดเลยครับ แจกหมดนะครับ เหลือเหลือท่อปลากันโซลาร์เซลล์ไว้ไว้
เอาใหม่
สองสาม
สวัสดีครับ ถ้าไม่ได้โซ่คล้องนะ ผมบอกเลยเมื่อวานนะลงไม่ได้ ลงไม่ได้เฮ้ยพี่
ใส่อะไรนะใส่เกียร์ถอยใส่ใส่เกียร์ถอยลงใส่เกียร์ถอยลงเนินใส่เกียร์ถอยลงเนิน ใส่เกียร์ถอยลงเนินครับผม
ถ้าไม่มีนี่ไม่มีทางลงมาได้ผมบอกเลย ใส่เกียร์ถอยลงเขาใส่เกียร์ถอยลงเขา
โอ้ยมันต้องขาขึ้น
อ๋อ น้อยเนี่ยมีดอกด้วยนะเนี่ย เนี่ยเนี่ยครับมีดอกแล้วเนี่ย
โอ้โห ตาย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 ชอบปะ
ยังไม่อยู่แต่มอเตอร์ไซค์นั่งสบายอ่ะ <laughs> ดูดิ
โอ้ พอดีเลยอะ เอากันเถอะ มายัง โอ้จ้าจ้า จ้า
หนุ่มๆรถเป็นไรสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
ทำไมไม่ใช้น้ำมันทูทีดีๆล่ะ เพราะใช้แล้ว
ไปแล้ว สตาร์ท
สตาร์ทติดไง
เปียกเลยเอ้ายังลนแบบ
เงี้ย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 มึนบื้นบื้อ นี่ดูครับมังกรพัดถิ่นหรือจะสู้งูดินเจ้าที่ ไงล่ะชิวเลยก็ชิวเลย
ไม่ต้องต้องกอดไม่ต้องกอด
ยาวไปลูกพี่ยาวไป มาพี่ ไปครับออกเดินทางกันต่อ ทีจือละคีมีน้ำแข็งขายไหมพี่ มันหาน้ำแข็งกินยากจังวะ
อันเมื่อกี้นี่แม่ลาโพคี ที่เราผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยแม่ลาโพคี
ไม่ลาโพคีไม่มีค่ะ
ไม่มี
พอละคีไม่มีค่ะ
เอาเอ็มร้อยด้วยนะครับพี่
คือมันหายากแค่น้ำแข็งเนี่ยผมถามหน่อย
อันนี้จะไปไหน
โอ้โห สวยมากๆเลยครับ พระเจดีย์ โลกาวิทู ลูกพี่ครับขออนุญาตนอนนะครับลูกพี่ ตอนนี้เรากำลังดูหมอก ยามเย็น แถวแถวดอยเปเปอร์ เวลาหกโมงสิบนาที อันนี้เรากางเต็นท์นอนครับสองเต็นท์
ครับ
นี่รออะไรพี่
รอไม่
พี่เสกโลโซดิ
มาช่วยมา
ได้แล้วพี่อ้าวช่วยพี่
พี่เสกโลโซ
เยี่ยม
ไข่มา
เสกลมยา
อ่ะเรียบร้อย เบาไฟหน่อย
มีเครื่องจังหวะแบบสูบบริษัท
เอาไข่มา
หอมอร่อยหอมอร่อยไข่ลง
ไม่ใช่ ไก่กะละมัง พ่อดูพี่เสกโลโซดิพ่อ ร้องเพลง พี่ต่อพี่เสกลมยามาก่อน
คั่วหมูคั่วหมู
เก่งเองเก่งเอง มาอาจารย์มาบ่าย
วันนี้ผมจะมานี่นะครับ
ขี่กลับบ้านสบอนี่สองตัวนี่เฮ้ย ฮะพี่ ขี่มากลับบ้านไหม ขาไปขามาเอาวิบากมาขากลับเอา มากลับบ้านแต่ว่า สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา หกโมง สวัสดีครับตอนนี้เวลาหกโมง บรรยากาศ ดอยปีเปอร์ ตอนนี้ อืมมองไม่เห็นอะไรเลยครับ เหมาลานเหมาลาน